สวัสดีชาวราศีเมถุนนะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหกแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับ ดาวอังคารได้ทำการย้ายราศีจากราศีตุลเข้าไปยังราศีพิจิกนะครับ เมื่อดาวอังคารดาวแห่งพลังงานการต่อสู้และก็ความขัดแย้ง โคจรเข้าสู่ราศีพิจิก ซึ่งเป็นเรือนที่หกของชาวราศีเมถุนนะครับในทางโหราศาสตร์เรือนที่หกนี้เรียกว่า ภพอรินะครับ ซึ่งจะส่งผลอะไรต่างๆให้กับชาวราศีเมถุนดังด้านล่างนี้นะครับ หนึ่ง ด้านการงานและความท้าทายนะครับ ทางด้านการงานของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ดาวอังคารอยู่ในเรือนอริก็จะส่งผลดีต่อการทำงานที่จะต้องใช้ความกล้าหาญการแข่งขันและการแก้ไขปัญหาต่างๆถือได้ว่าเป็นช่วงที่ท่านนั้นจะมีพลังงานล้นเหลือในการจัดการกับอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่เข้ามาในการทำงาน หลายๆท่านนะครับจะมีโอกาสทำงานที่ยากทำให้สำเร็จได้รวดเร็วและเด็ดขาดมากขึ้นในช่วงนี้นะครับ และ ท่านก็มีโอกาสที่จะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆอีกด้วยนะครับ ท่านจะมีความกล้าในการเผชิญกับศัตรูหรือคู่แข่งในที่ทำงานและก็มีโอกาสที่จะเอาชนะได้นะครับ ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมถุนนั้นมีพลังเหนือกว่าศัตรูคู่แข่งนะครับ ในจังหวะนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงระบบงานให้ดีขึ้น การเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ หรือการจัดการกับสิ่งที่ค้างคาสิ่งที่คาราคาซังให้มันหมดไปนะครับ ต่อมานะครับจะส่งผลทางด้านสุขภาพให้กับชาวราศีเมถุนนะครับ ทางด้านสุขภาพในช่วงนี้สุขภาพแข็งแรงดีนะครับ เพราะว่าพลังงานที่สูงของดาวอังคารจะทำให้ร่างกายของชาวราศีเมถุนนั้นมีความแข็งแรงมากขึ้น แต่ก็ต้องระวังการใช้พลังงานจนเกินขีดจำกัดด้วยเช่นกันนะครับ หรือความใจร้อนที่อาจนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้เช่นกันนะครับ เช่นมีดบาดบาดเจ็บจากการออกกำลังกาย หรืออาการอักเสบในร่างกายเป็นต้นนะครับ โดยเฉพาะในบริเวณช่องท้องหรืออวัยวะที่เกี่ยวข้องกับราศีพิจิกนะครับ สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ หากใครที่มีโรคประจำตัวอยู่ในช่วงนี้นะครับ หากท่านมีปัญหาสุขภาพ ที่ผ่านๆมามันมีปัญหาสุขภาพเจ็บๆออดๆแอดๆอยู่แล้ว นี่ก็คือช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นที่จะรักษาแบบจริงจังนะครับ และโอกาสหายก็จะมีผลสำเร็จมีโอกาสสูงมากนะครับ คำแนะนำพิเศษในช่วงนี้นะครับ ชาวราศีเมถุนควรจะใช้พลังงานนี้ในการทำงานและจัดการกับปัญหาที่เคยถูกละเลยไปนะครับ อะไรก็ตามที่มันเคยค้างคาใจที่มันเป็นปัญหาในอดีต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเพื่อนหรือเรื่องอะไรนะครับ ที่มัน คอยเป็นปัญหากัดกินใจเรามานะครับก็ขอให้ใช้จังหวะนี้ในการจัดการในการเคลียร์เพื่อให้สิ่งเหล่านั้นมันหมดไปจากใจนะครับและพยายามระบายพลังงานออกนะครับหาทางระบายพลังงานความเครียดและความร้อนออกไปนะครับเช่นการหาเวลาไปออกกำลังกายที่เน้นความท้าทายหรือไปทำกิจกรรมที่จะต้องใช้ไหวพริบในการแข่งขันต่างๆนะครับ และสำหรับชาวราศีเมถุนบางท่านนะครับที่มีสัตว์เลี้ยงในช่วงนี้ก็ขอให้ ดูแลสุขภาพของพวกน้องๆให้ดีเป็นพิเศษนะครับก็พาไป โรงพยาบาลไปตรวจดูบ้างก็ดีถ้าเกิดว่าพบอาการผิดปกตินะครับ ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนที่เข้ามารับฟังจงเกิดความสำเร็จทุกอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ในช่วงนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
และข้อความต่อจากนี้เป็นข้อความที่จะให้กำลังใจท่าน หรือใครก็ตามที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก แด่ท่าน ในวันที่รู้สึกเหนื่อยล้าและท้อแท้ ท่านอาจกำลังรู้สึกเหมือนกำลังแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า ความเหนื่อยล้ามันเกาะกุมหัวใจ ปัญหาต่างๆดูเหมือนจะวิ่งเข้ามาหาท่านจากทุกทิศทุกทาง จนไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน ความรู้สึกท้อหรือหมดแรง มันไม่ใช่เรื่องแปลก และท่าน ไม่ได้กำลังเผชิญมันอยู่เพียงลำพัง อยากให้ท่านได้รู้ไว้ว่า การที่ท่านรู้สึกเหนื่อย ไม่ได้แปลว่าท่านอ่อนแอ แต่มันเป็นเพียงสัญญาณบอกว่า ท่านได้พยายามอย่างหนักมานาน ท่านได้ต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆด้วยความอดทนมาตลอด และตอนนี้ร่างกายและจิตใจของท่านแค่กำลังส่งสัญญาณว่า ฉันต้องการการดูแล ในวันที่พายุโหมกระหน่ำแบบนี้ สิ่งแรกที่อยากให้ท่านทำคือ หนึ่ง หยุดพักและหายใจลึกๆ บางครั้งเรามัวแต่วิ่งหนีปัญหา จนลืมไปว่าเราก็ต้องการเวลาที่จะหยุดนิ่ง อนุญาตให้ตัวเองได้พักจริงๆ วางทุกอย่างลงสักครู่ ไม่ต้องรู้สึกผิดที่จะทำแบบนั้น การพักผ่อนไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการชาร์จพลังเพื่อไปต่อ สอง ใจดีกับตัวเองให้มากๆ ในเวลาที่โลกรอบข้างดูจะใจร้ายกับเรา อย่างน้อยที่สุด เราต้องใจดีกับตัวเอง พูดกับตัวเองด้วยความใจดีด้วยถ้อยคำที่อ่อนโยน เหมือนที่เราพูดกับเพื่อนสนิทที่กำลังเสียใจ บอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ เธอเก่งมากแล้ว ที่ผ่านมา มาได้ถึงขนาดนี้ สาม มองปัญหาให้เหมือนก้อนเมฆ ปัญหาที่ดูใหญ่โต และมืดมนในวันนี้ มันก็เปรียบเสมือนก้อนเมฆที่ลอยมาบดบังแสงอาทิตย์ แม้ตอนนี้มันจะดูน่ากลัว แต่เดี๋ยวมันก็จะลอยผ่านไป ไม่มีพายุลูกไหนที่คงอยู่ตลอดกาล แม้เมื่อมันผ่านไป ท้องฟ้าก็จะกลับมาสดใสอีกครั้ง สี่ ย่อยปัญหาใหญ่ให้เป็นก้าวเล็กๆ ท่านไม่จำเป็นต้องแก้ไขทุกอย่างให้เสร็จภายในวันเดียว มันเป็นไปไม่ได้ และจะยิ่งทำให้ท่านท่วมท้น ลองมองปัญหาใหญ่ๆ แล้วซอยมันออกมาเป็นเป้าหมายเล็กๆ ที่ท่านพอจะจัดการได้ วันนี้ขอแค่ทำสิ่งนี้ให้เสร็จ แค่ก้าวเล็กๆหนึ่งก้าว ก็ถือเป็นความก้าวหน้าแล้ว ห้า มองหาสิ่งดีๆรอบตัว แม้จะเล็กน้อยก็ตาม ในวันที่มืดมิดที่สุด ลองพยายามมองหาสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้ท่านยิ้มได้ เช่น กาแฟแก้วโปรดอร่อยอร่อย เพลงที่ท่านชอบ หรือแม้แต่การได้คุยกับใครสักคน สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ คือเชื้อเพลิงที่จะช่วยประคองหัวใจของท่านเอาไว้ จงจำไว้ว่า ท่านเคยผ่านเรื่องยากๆมาแล้ว นับครั้งไม่ถ้วน ท่านมีความเข้มแข็งซ่อนอยู่ในตัวเองมากกว่าที่ท่านคิด วันนี้อาจจะหนัก พรุ่งนี้อาจจะยังต้องสู้ต่อ แต่อย่าเพิ่งหมดหวัง พักผ่อนให้เพียงพอ กอดตัวเองให้แน่นๆ และเมื่อท่านพร้อม ค่อยๆลุกขึ้นมาเดินต่อไปทีละก้าว อาจารย์ขอเป็นส่วนหนึ่ง ขอให้กำลังใจ ส่งกำลังใจตรงนี้ไปถึงสำหรับท่านที่กำลังท้อ ขอให้ผ่านพ้นปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้ให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ